สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับ Subaru Forester นะครับ บนถนนศรีนครินทร์รถติดๆแบบนี้เราสามารถใช้ระบบ Cruise Control Adaptive ก็คือเราให้เขาอะเร่งให้เบรกให้ความเมื่อยล้า กับขาเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลย รถมันสามารถเร่งให้เบรกให้ตามคันหน้าได้นะครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวพามาดูหน้าจอ นี่ครับ หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือขับตามคันหน้าเนี่ย บอลไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยให้รถเขาทำงาน ในสถานการณ์จริง เร่งให้เบรกให้ถึง stop and go ได้นะครับ stop and go ได้จริง หยุดได้จริง ใช้งานได้ลดความเมื่อยล้า เพิ่มความสะดวกสบาย หรือถ้าเกิดว่าเราคุยโทรศัพท์ ไม่ต้องใช้สมาธิในการขับรถมาก แทบจะออโต้เลยนะครับผม แต่ยังไงก็ต้องดูถนนต้องจับพวงมาลัยอยู่เพื่อความปลอดภัย คลิปต่อๆไปมีอะไรเดี๋ยวบอลจะทำมาให้ทุกท่านดูในเพจบอล Subaru พระรามสอง แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ